อ้าวไปไม่ได้
อืม ไปเลย เข็นไป อ้าว ไป มันขึ้นเนิน เอาไป ออกแรง ออกแรงเยอะๆ อึ๊บ อึ๊บ เออ ไปแล้ว มันขึ้นเนินลูก ออกแรงเยอะๆ สนุกไหม อืด อึ๊บ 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 อ่ะ เลี้ยว เลี้ยวไปทางนู้นดิ จะได้เร็วๆไหม เลี้ยวลงไหม อ่ะ อินดี้เลี้ยวไปทางนู้น อ่ะ เลี้ยว อึ๊บ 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 อ่ะ อ่ะ พี่กูนมา น้ำแข็ง อ่ะ หมุน หมุน หมุนไปทางนู้นสิ ไหนดิ หมุนไปทางนู้นดิ อ่ะ หมุนไงกระแดกไปดิ อ่ะ หมุน หมุนไง ไหนหมุนไปทางนู้นดิ อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ ทางนี้เร็ว ทางนี้เร็ว อ่า ไปเลย ทางนี้ลงเร็ว
ตายแล้ว ตายแล้วอยู่ตรงนู้น
ไหนไปสิ ไปดิ เร็วดิ เร็ว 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 เอา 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 หนีเขาไปไหน เอา เอา